ไม่กล้าแม้แต่จะฝันถึงงานที่ใช่งานที่ตรงกับประสบการณ์ที่เรามี จนกระทั่งได้มาเจอกับงานหนึ่งค่ะ เป็นยิ่งกว่าฝันคือได้ทำงานที่อยากทำแล้วก็อยู่ในประเทศที่ตัวเองชอบ การตกสัมภาษณ์งานคิดว่าหลายๆคนคงจะเคยมีประสบการณ์ตรงนี้กันมาบ้างแล้ว งานในฝันองค์กรที่อยากทำแต่พอเราไม่ได้เป็นแคนดิเดตที่ถูกเลือก มันเหมือนอะไรที่เคยหวังไว้ความสดใสในช่วงนั้นมันหายไปเลย ตอนนั้นคือคิดไม่ออกเลยว่าเราจะเอาตัวเองออกมาจากความผิดหวังตรงนั้นได้ยังไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness ด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว ช่วงนี้ที่เรายังไม่ได้ออกไปเที่ยวนะคะ ก็จะมาทำคลิปแชร์เรื่องราวแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นให้ฟัง เราเนี่ยเป็นคนที่มาอยู่ญี่ปุ่นเพราะว่าเราชอบ จากที่ได้แต่มาเที่ยวบ่อยๆเนี่ยก็จนกระทั่งตัดสินใจย้ายมาอยู่ เราลาออกจากงานประจำที่ไทยนะคะ เพื่อมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ และเพื่อมาตั้งต้นชีวิตใหม่ที่นี่แน่นอนว่าเราพกทั้งความหวัง ความฝัน ความพยายามเกินร้อยมา โดยไม่คิดเสียใจว่าเราได้กล้าเดินออกชีวิตที่ดีและมั่นคงอยู่แล้ว ตอนอยู่ที่ไทยค่ะ เราเคยผ่านช่วงเวลาที่เรียกว่าชีวิตขับเคลื่อนด้วยงาน เป็นช่วงเวลาที่คิดว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมีคุณค่าเพราะได้ทำงานที่ดี คือคิดว่างานสามารถเติมเต็มชีวิตเราได้ ในแง่ของทั้งรายได้ แล้วก็ในแง่ของความหมายของชีวิต ในตอนนั้นเรายังจำได้ดีว่าทุกเช้าที่เราก่อนจะตื่นไปทำงานเนี่ยไม่มีวันไหนที่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานเลย ก็รู้สึกสนุกกับงานที่ทำแล้วช่วงวันหยุดเนี่ยก็ได้ balance ชีวิต คือเรียกว่าเป็นชีวิตที่ลงตัว และตอนที่ตัดสินใจออกจากตรงนั้นเนี่ยก็ยอมรับครึ่งหนึ่งแล้วว่าเราอาจจะหางานแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วต่อจากนี้ ภูมิหลังของเราที่เราเคยเล่าว่าเราในรั้วมหาลัยหรือรั้วโรงเรียนเนี่ยเราไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเลย แล้วกระทั่งทำงานเนี่ยก็ไม่เคยทำงานบริษัทญี่ปุ่นเลย ตรงๆคือไม่ได้มีอะไรที่สามารถมาต่อยอดที่นี่ได้ เราเลยไม่กล้าแม้แต่จะฝันถึงงานที่ใช่งานที่ตรงกับประสบการณ์ที่เรามี ตอนที่เริ่มหางานก็คิดแค่ว่าแค่ได้งานก็พอแล้วจะได้อยู่ญี่ปุ่นต่อ จนกระทั่งได้มาเจอกับงานหนึ่งค่ะ ที่คิดว่าถ้าได้งานนี้แล้วเนี่ยชีวิตจะดีมากแน่นอน จะได้กลับไปใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองชอบ เป็นยิ่งกว่าฝันคือได้ทำงานที่อยากทำแล้วก็อยู่ในประเทศที่ตัวเองชอบ งานนั้นนะคะ เป็นงานที่ไม่ได้ตรงสายแต่ว่าตรงใจเรามาก คือตอนที่ได้รู้เนื้อหาของงานตอนที่เราเตรียมตัวเพื่อไปสัมภาษณ์เนี่ย มันเป็นงานที่เราคิดว่าเราอยากทำไปจนกระทั่งเกษียณเลยก็ได้อะแต่เราก็พบกับความผิดหวังค่ะ เมื่อสุดท้ายแล้วเราไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือก ถึงเราจะเคยตกการสัมภาษณ์งานที่ญี่ปุ่นหลายครั้งเนาะ แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่เรารู้สึกผิดหวังใหญ่มาก เพราะเราอยากทำมากเนาะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่อกหักแล้วจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อทำใจเลย คือตอนนั้นน่ะเราที่ไม่ได้หวังว่าชีวิตเราจะกลับไปเป็นเหมือนชีวิตที่ไทยได้อีก คือได้งานอะไรก็ทำๆไป เพราะว่าอยากแค่อยู่ต่อที่ญี่ปุ่น แต่การมาเจองานนี้มันทำให้เราเหมือนแบบเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มีหวังขึ้นมาอีกครั้งว่าจะได้ใช้ชีวิตรูปแบบเดิม เราก็ทุ่มสุดตัวนะเพราะว่าอยากได้งานนี้มากก็ดีใจที่มีโอกาสได้เข้าถึงรอบสัมภาษณ์รอบสุดท้าย แต่อย่างไรก็ตามค่ะความพยายามและความมุ่งมั่นที่มันมีในใจเราเนี่ยถึงมันจะเอ่อล้นมันมีมากมายแค่ไหนแต่ว่าคนที่ตัดสินว่าเราจะได้ไปต่อหรือไม่ไม่ใช่เรา หลังจากที่ทราบผลค่ะเราก็ผิดหวังแล้วก็ค่อนข้างดิ่ง รู้สึกว่าความหวังมันพังทลายเนาะแล้วก็เกิดคำถามขึ้นกับตัวเอง อย่างเช่นนี่เราไม่ได้เก่งหรอกหรอที่ผ่านมาเราคิดว่าเราเก่งคือความคิดของเราคนเดียวเองหรอ ประสบการณ์การทำงานที่เรามั่นใจนักหนาเนี่ยคนที่เห็นคุณค่ามีแค่เราเองหรอ คนอื่นไม่ได้เห็นค่ากับเราด้วยหรอ ชีวิตผ่านจุดที่ดีที่สุดมาแล้วหรอ คือคิดประมาณนั้นเลยนะ เป็นคำถามที่หยุดไม่ได้ แล้วก็มันเป็นคำถามที่ค่อนข้างตอกย้ำทำให้ความเชื่อมั่นในตัวเองของเราเนี่ยมันเริ่มร้าวเริ่มสั่นคลอนแต่ก็ยังดีตรงที่ว่าเราเป็นคนที่เวลาเครียดก็เครียดจริง ใครจะมาดึงเราออกไปไม่ได้ยกเว้นเราจะดึงเราออกไปจากตรงนี้เอง ก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเนาะ ก็เลยรู้ว่ามันไม่ได้ เรายังไงก็ต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ ก็เรียกว่าใช้แรงสุดท้ายที่ยังมีอยู่เนี่ยหาทางออกจากความผิดหวังตรงนี้ให้ได้ แล้วสิ่งที่เราใช้ตอนนั้นก็คือ ข้อดีของการมีเพื่อนมีคนสนิทเนี่ยก็คือเราจะมีคนที่คอย support เรา ในตอนนั้นเราก็เลือกอย่างแรกเลยคือปรับทุกข์กับคนสนิทค่ะ แล้วการเลือกคนสนิทเนี่ยที่จริงสำคัญมาก ต้องเลือกคนที่เขาเข้าใจสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่จริงๆ เพราะถ้าไปเจอคนที่ไม่เข้าใจเราพอเนี่ยเราอาจจะได้คำพูดที่มันซ้ำเติมมาแทน ในกรณีเรายังโชคดีค่ะที่มีรุ่นพี่ที่สนิทและเขาคอยเข้าใจเราหลายๆอย่างคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอสู้คนอื่นไม่ได้ตกต่ำประมาณนั้นเลยอะแต่คำพูดที่ทำให้เราฟื้นตัวและเห็นคุณค่าของเราเองอีกครั้งก็คือ เธอเป็นคนมีความสามารถฉันทำงานกับเธอมาฉันมองเห็นสิ่งนั้นในตัวเธออย่าด้อยค่าตัวเองใช่ค่ะก็เป็นรุ่นพี่ที่เราเคยทำงานด้วยแหละแล้วคำพูดเหล่านี้ค่ะมันช่วยเราได้มากจริงแม้ครั้งนี้เราจะไม่ถูกเลือกแต่ว่าชีวิตที่ผ่านมาหรือชีวิตอีกต่อจากนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีความหมายอะไรอย่างน้อยเลยคนที่เคยทำงานกับเรามาจริงๆเขามองเห็นสิ่งนั้นในตัวเราเราก็ต้องมองเห็นสิ่งนั้นที่เรามีเหมือนกันก็เรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้กลับมามองตัวเองในมุมที่ดีขึ้นที่เราไม่ได้งานก็อาจจะเพราะว่าความสามารถที่เรามีเนี่ยอาจจะไม่แมทช์กับตำแหน่งที่เขาต้องการสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องกลับมาเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อนแล้วก็ต้องคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองด้วยก็นับว่าเป็นขั้นแรกของการกอบกู้ความรู้สึกกลับมาเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไป เราได้ความรู้มากขึ้นค่ะแม้ว่าจะตกสัมภาษณ์จากงานนี้ที่บอกว่าเราทุ่มเทมากตอนที่เราเตรียมตัวอ่านหนังสือเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์เพื่อที่จะไปสอบข้อเขียนในตอนนั้นนะคะเราก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาจากการอ่านหนังสือเยอะขึ้นอ่านบทความอ่านข่าวภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นไปอีกระดับหนึ่งอย่างตัวอักษรคันจิเงี้ยเราก็จะได้รู้คันจิในแวดวงที่เราแบบไม่ค่อยได้ใช้มาก่อนและในช่วงเวลาที่เราเตรียมตัวเพื่อไปสอบงานนี้ค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับใกล้ๆกับการสอบ JLPT พอดีการวัดระดับภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะเราก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากความรู้ที่เรา เตรียมตัวตอนสัมภาษณ์งานนี่แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้รู้สิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน คือมันมีอยู่ตรงนั้นเมื่อตั้งแต่นานแล้ว อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา สิ่งที่เราไม่เคยอยากจะมองให้ลึกว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย พอได้รู้ค่ะ ได้อ่านแล้วมันก็เริ่มรู้ว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยหรอ ก็คือเริ่มสนุก ก็เหมือนได้เห็นตัวเองในอีกมุมนึงนะว่าที่จริงเราก็เป็นคนใฝ่รู้เหมือนกันนี่หว่า ก็นั่นแหละค่ะ ถึงจะไม่ได้งานแต่ตัวเราในวันนี้มีความรู้มากกว่าเราในเมื่อวานแน่นอน รู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง อันนี้ก็สำคัญเช่นกัน คืออาจจะไม่ถึงเรียกว่าเป็นความผิดพลาดหรอก เพราะว่าการไม่ได้งานเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องผิดอะไรในชีวิต แต่ว่าการที่เราทบทวนมาแล้วเราเห็นว่าเราทำอะไรพลาดไป เราก็จะได้เอาตรงนั้นมาพัฒนาให้มันดีขึ้น คือมันดีตรงที่ว่าเรายังรู้ว่าเรายังมีด้านที่เราแบบ ไม่เก่งอะสู้คนอื่นไม่ได้ ถ้าเรารู้ตรงนั้นแล้วอะถ้าเราพัฒนาจากเราเมื่อวานให้เป็นเราที่ดีขึ้นในอนาคตได้เนี่ย ก็กลับมาต่อยอดพัฒนาตรงนั้นเผื่อวันไหนที่มีโอกาสกลับมาหาเราอีกรอบเราจะได้แบบ มีความพร้อมมากขึ้น แล้วก็อะไรที่ทำผิดพลาดไประหว่างการสอบหรือการสัมภาษณ์เนี้ย อย่างประโยคการตอบคำถามที่บางอย่าง เรามารู้ตัวว่าเอ้ยเราไม่น่าพูดไม่น่าตอบแบบนั้นไปเลย เราก็ได้ จะได้จำว่าครั้งต่อไปเราจะไม่พูดไม่ตอบแบบนี้อีก แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้ มันมีนะ วัยเราก็มีเรื่องอายุ เวลาเราโดนคนสัมภาษณ์ประเมินเนี่ย เราจะโดนประเมินไปควบคู่กับอายุใช่ไหมคะ คือเราอาจจะโดนคาดหวังมากกว่าคนอื่นนิดนึงตรงที่ว่าเราโตแล้วเราควรจะมีความมั่นใจในการทำงานในการแสดงออกมากกว่านี้ แต่บางครั้งการมีของจริงๆกับการแสดงออกตอนสัมภาษณ์เนี่ยมันอาจจะมีเส้นบางๆเนาะที่เราแสดงออกต้องแสดงออกอย่างนอบน้อม ทั้งๆที่เรามีความมั่นใจเงี้ย มันก็ดูเหมือนกับถ้าเราข้ามเส้นไปเราก็จะกลายเป็นคนที่แบบ มั่นใจเกินหรือแบบไม่มั่นใจเลยเงี้ย แล้วก็ที่เราคิดว่าอาจจะผิดพลาดสำหรับเราคือการแสดงออกแบบจริงใจเนาะ คือเราพูดไปเลยว่าอันไหนจุดอ่อนของเรา จุดอ่อนจริงๆที่ไม่ใช่จุดอ่อนที่แบบ เมคมาเพื่อการสัมภาษณ์เนี่ย คือคิดว่ายังไงเราก็ยื่น แบไพ่ให้เขาดูก่อน เพราะว่าเรามีจุดอ่อนก็จริงแต่อยากจะพัฒนา ซึ่งสำหรับคนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยบางทีเขาแบบไม่มีเวลาเพื่อให้เราพัฒนา หรืออาจจะมองเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราจะพัฒนาได้อะไรประมาณนั้นไปเลย คือมันก็อาจเป็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้การสัมภาษณ์นั้นไม่สำเร็จนั่นแหละ คือบางอย่างมันเล็กมากเนาะ ในอดีตเนี่ยไม่ใช่ครั้งนี้ก็ตาม เราเคยตกสัมภาษณ์เพราะพูดเสียงต่ำด้วยนะ คือรู้ว่าอะไรเป็นข้อผิดพลาด แล้วถ้ามันเอามาปรับปรุงได้ก็ปรับปรุง แต่ถ้ามันไม่ได้อย่างเราเป็นคนพูดเสียงต่ำเงี้ยจะให้หัดพูดเสียงสูงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราไง ก็ยอมรับแล้วก็ไปหางานที่เขารับคนเสียงต่ำทำงาน ซึ่งก็มีเยอะ เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีมากขึ้น ความผิดหวังจากการตกสัมภาษณ์งานครั้งนั้นมันสำหรับเรามันยิ่งใหญ่เนาะแล้วเราก็ใช้เวลาในการ กอบกู้ตัวเองอะเรียกว่าพักนึง และในช่วงนั้นค่ะที่ความผิดหวังมันยังคงเหลืออยู่ในใจก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้เห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีค่ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้ทำงานที่เราทำอยู่ในตอนนี้ คือมันก็มีมุมที่เราได้สามารถเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้ได้เหมือนกัน สังคมการทำงานที่เจออยู่ในตอนนี้เลยคือได้เจอคนญี่ปุ่นใจดีหลายคน แต่ข้อนี้ที่เรารู้สึกดีกับตัวเองที่สุดก็คือเราไม่ได้รู้สึกแย่กับงานที่เราเพิ่งพลาดโอกาสไป นึกออกไหมมนุษย์อะเวลาเราเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราผิดหวังมากอย่างเลิกกับแฟนเนี้ยเราก็จะมองหาข้อไม่ดีของแฟนเพื่อให้เราทำใจได้ง่ายขึ้น ครั้งนี้มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่างานนั้นก็เป็นงานในฝันของเราอยู่นั่นแหละ แน่นอนว่าตอนนั้นเราก็อยากได้งานนั้นมากๆ แต่ว่าในเมื่อไม่ได้ในเมื่อผิดหวัง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดขึ้น แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องแย่เป็นเรื่องลบตลอดเนาะเราสามารถมองสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันให้ดีขึ้นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปลดค่าสิ่งที่ไม่ใช่ของเราหรืออะไรที่เราพลาดไป ข้อสุดท้ายค่ะ คือมันสร้างเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตให้เรา ชีวิตเราที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยได้รับโอกาสเลย เราได้รับโอกาสหลายๆครั้ง และนั่นมันก็เพียงพอแล้วที่ทำให้เราคิดว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ขาดแคลนโอกาส แม้จะไม่ได้ทำงานในฝัน แต่อย่างน้อยๆเรายังมีงานที่เราทำและเรารู้สึกคุ้นเคยกับมัน และการที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนาะ การพลาดโอกาสครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราถูกทิ้งให้รอโอกาสใหม่ๆกลับมาซ้ำๆตรงที่เดิม เราก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆค่ะ เราเองก็ได้เดินออกจากจุดนั้นมาและจากจุดนั้นมาจนตรงนี้อาจจะคนละเส้นทางกับตรงนั้นก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นเส้นทางที่เราได้เรียนรู้ได้พบเจออะไรที่มีคุณค่าเหมือนๆกัน ก็คิดว่าการเจอความผิดหวังเนี่ยมันเป็นสีสันของชีวิตเป็นเรื่องราวของเราที่สามารถเอาไปเล่าต่อให้ลูกให้หลาน แล้วก็การที่เราเคยผิดหวังมามากกว่า1ครั้งอาจจะหลายครั้งเนาะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งขึ้น เหมือนรู้วิธีงัดตัวเองออกมาจากจุดที่ผิดหวังมากๆได้ แน่นอนนะว่าครั้งนี้เรายอมรับว่าเรารู้สึกผิดหวังมากกว่าครั้งอื่นๆ แต่เมื่อมองว่ามันเลี่ยงไม่ได้ที่จะผิดหวังอะที่ผ่านมาเราเองก็เคยมาแล้วที่แบบไม่โดนเลือกในหลายๆครั้งและทุกๆการไม่โดนเลือกเหล่านั้นอะมันก็หลอมรวมเป็นตัวเราแล้วก็พาเรามาเป็นเราจนทุกวันเนี้ยและเมื่อความเสียใจมันหายไปตามกาลเวลาเนาะเราก็กลับมองว่าประสบการณ์ครั้งนี้มันเป็นสีสันในชีวิตเป็นเรื่องราวในชีวิตอย่างนึงอย่างที่บอกคืออาจจะเอาไปเล่าต่ออาจจะเอาไปเป็นประสบการณ์ให้คนอื่นที่ยังไม่เคยผ่านมันมาก็ใช้ช่วยเขาได้ ซึ่งมันก็อาจกลายเป็นบทเรียนดีๆให้กับลูกหลานเขาได้ถ้าลูกหลานรับฟังนะนั่นแหละค่ะคอนเทนต์ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเพียงแต่เรามาแชร์ประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเพราะเราอะ เคยมีชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยแล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพียงแค่เรามาญี่ปุ่นแล้วเราตัดความหวังตรงนั้นออกไปแล้วเรามาเจองานที่เหมือนแบบเป็นความหวังครั้งใหญ่ให้เราอีกครั้งเราก็เลยแบบ วัยนี้แล้วเนาะแต่ก็ยังแบบทุ่มเทแล้วก็แบบ หวังเยอะมากว่าอยากจะได้ทำแต่ก็อย่างที่เล่าค่ะ ความผิดหวังก็ไม่ได้เลือกเพศ เลือกประสบการณ์ เลือกอายุ พร้อมจะเกิดขึ้นกับเราได้เสมอ แต่ในเมื่อพบกับความผิดหวังแล้วเนี่ยก็คือต้องอยู่กับมันให้ได้ เราเชื่อว่าทุกคนก็เคยอาจจะได้ยินวิธีที่ฮีลตัวเองหลังจากพบเจอกับความผิดหวัง เราก็ขอเสนอในมุมที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยการที่เราคิดว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้แล้วจริงๆ โอเคเนื้อหาวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเราเองเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นที่เราจะมาแชร์ให้ฟัง หลังจากนี้ก็จะมีแนวนี้อีกหลายๆคลิป เพราะว่าเราก็จะเว้นช่วงไปเที่ยวใช่ไหมจนกว่าใบไม้จะเปลี่ยนสี แล้วก็เราตอนนี้มีอีกช่องหนึ่งแล้วเนาะเราตัดสินใจไปเปิดช่องใหม่เกี่ยวกับคอนเทนต์รถไฟเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจเนื้อหาเกี่ยวกับรถไฟญี่ปุ่นก็สามารถตามไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือถ้าใครที่ Subscribe ช่องเราเพราะว่าเป็นแฟนรถไฟแล้วสับมาจากคลิปรถไฟ เราโอเคนะที่จะเลือก Subscribe ช่องใดช่องหนึ่ง หรือถ้าใครใจดีเนี่ยจะ Subscribe ให้ด้วยทั้ง2ช่องเลยก็ได้ไม่ว่ากันขอบคุณมากๆด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ใครชอบกดไลค์นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ